สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของบัญชี Google นะครับ ออกจากระบบแบบถาวรกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของเอ่อการตั้งค่า ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือในแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่มี Pop up แล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า การจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสองหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเเลือกเอ่อไปที่แท็บด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลและความเป็นส่วนตัว กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของข้อมูลและความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือก เลื่อนลงไปในส่วนของด้าน ล่างๆกันได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับที่ เมนูนะครับที่เขียนว่าลบบัญชี Google นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกลบบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของการให้เรายืนยันตัวตนของเรากันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ผมจะเลือกที่เป็นในส่วนของ การล็อกหน้าจอ มือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราคลิกดำเนินการต่อกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับอสอบถามเราขึ้นมากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ใช้การล็อกหน้าจอ บน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับในส่วนของตอนถัดมานะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรา ทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอ มือถือกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าลบ บัญชีของเรากันนะครับ สำคัญนะครับในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการอ่านในส่วนของรายละเอียดกันให้ เรียบร้อยนะครับ ว่าในส่วนของถ้าเราลบไปแล้วนะครับ เราจะ เสียอะไรไปบ้างนะครับ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างสุดนะครับ เพื่อที่จะคลิกลบบัญชีกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ ลบบัญชีในส่วนของ Google ของเราให้นะครับ เมื่อ ระบบลบบัญชี Google ให้ให้แล้วนะครับ ในส่วนของระบบก็จะเข้ามาอย่างในหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าที่ในส่วนของระบุให้เราทำการกู้บัญชีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกู้บัญชีใน หน้านี้ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับในส่วนของ Google ได้ระบุเข้ามากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการลบบัญชี Google นะครับออกจากระบบแบบถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ